เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าการฟาร์ม Monster Card ในเกม Digimon Master Online เนี่ยจะได้ไอเทมดีๆ อะไรบ้างนะครับสำหรับเป้าหมายของผมนะครับคือ Burst Mode เป็น Burst Mode หลากหลายตัวมากทั้งแบบ rare แล้วแบบทั่วไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกก่อนนะครับว่า Monster Card ที่ผมฟาร์ม Monster Card ไหนฟาร์มได้ Burst Mode บ้างนะครับ ไปที่เว็บ DMO Wiki กันเลยนะครับ จากข้อมูล Monster Card Level 5 ตั้งแต่ Monster Card Level 5 นะ จะมีการ drop Burst Mode Random แล้วก็ Random Riding Box หรือโหมดขับขี่แบบสุ่มนะครับ คือจะสามารถสุ่มได้จากการ์ด Monster 5 นะครับ ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปเลยก็คือ 5 6 7 หรือจะเป็น High Monster 1 High Monster 2 ที่ได้มาจากทัวร์แวมมหาศาลนะครับ ก็จะได้ Burst Mode เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่อง Burst Mode จะ drop อะไรบ้างนะครับ ในกล่อง Burst Mode ก็จะ drop Burst Mode ตามนี้เลยนะ ขั้นตอนแรกเราเมื่อได้กล่องนี้มาเนี่ย เราก็จะสแกนใช่ไหมเราจะได้ Burst Mode แบบยึดติดตัวละคร เห็นไหม Character Bound เราจะได้แบบยึดติดตัวละครก่อนนะครับ ในนี้มีอะไรบ้างเบลเฟมอนฟูจิน เดมอนนะครับซาตานโหมด คิมสัน โอฟานิมอน เคออสดรามอน อิมพีเรียลพาลาดินโหมดแวมเดมอน แล้วก็เบลซูเปอร์มอนบลัสโหมดนะครับ ทีนี้โอกาสออก 1%มีเพียงแค่ซาตานโหมดเท่านั้น นอกนั้นจะ 11%ผมบอกก่อนว่าเกเฮนนาเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการฟาร์มการ์ดนะครับ เพราะว่าเวลาเราฟาร์มการ์ดเราฟาร์มเพื่อหาตัวนี้เลย การฟาร์มหาเกเฮนนานะครับเขาจะช่วยปลดซาตานโหมดให้ ซึ่งซาตานโหมดจะอยู่ใน buff สารานุกรม Burst Mode Ultimate Wing เห็นไหมครับ Burst Mode Ultimate Wing จะเพิ่มความเร็ว Attack Speed ให้กับดิจิมอนของเราเนี่ย 15%เรียกได้ว่าเป็น buff ยอดนิยมมากๆ คือตัวอื่นๆเราสามารถหาได้ง่ายๆ แต่มันมีซาตานโหมดอันเดียวที่เราต้องปลดถูกไหม แล้วมันต้องหาจากการฟาร์มการ์ดนี่แหละ ทำไมถึงจะต้องฟาร์มการ์ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไอเทมที่ผมฟาร์มมาจะได้ซาตานโหมดหรือเปล่า และยังไม่จบนะครับ Burst Mode ที่ได้มายังสามารถไป craft ต่อได้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะ craft ต่อยังไงนะครับ อ่ะ ผมไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับผม 51 กล่องน่าจะใช้การ์ดหนึ่งประมาณ 2,000 เกือบ 2,000 ใบนะครับผม ได้โหมดขับขี่มา 27 กล่องนะครับไปะเราไปสแกนกันเลย เอาละทุกคนอยากดูอะไรก่อนนะครับ เอาโหมดขับขี่ก่อนแล้วกัน ผมจะคลิกขวาแล้วนะ1 2 3ได้โอนิสวิงมา เดดเอ็กนะครับผมเวนอม โหมด selector พาตามอน เบลเฟมอนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวพวกนี้หรือเปล่า นอกนั้นก็จะเป็นโหมด selector มีของ Chaos Damon โผล่ออกมาแล้วนะครับ ดูของมีของอะไรโผล่มาอีก อันนี้เป็นของ Thailand Tentomon นะ Burst Tento มีไหมครับ มีไหมครับ จะมีแตกต่างไปจากนี้อีกไหมนะครับ อุ้ยทำไมรู้สึกว่าได้ซ้ำๆกันหมดเลย จริงๆมันน่าจะมีอีก แต่ว่าผม มีของสวอตนะครับสวอตเอาล่ะ อันนี้เป็นแค่โหมดขับขี่ ซึ่งโหมดขับขี่มันทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว ถ้าเราไม่ได้ใช้หรือใช้ไปแล้วเนี่ย ก็แทบจะทิ้งได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะลุ้นกันก็คือ Burst Mode มาดูกัน 51 อัน นาฬิกาปลุก กรุงเนี้ย Holy Spear โอ้ เกน่าแตกแล้ว เร็วมาก โอ้โห มาดูกันว่าจะแตกกี่อัน มาดูกันนะครับ มาแล้ว1อัน แต่เป็นแบบยึดติดตัวละครนะ เราเคยดูกันแล้วนะครับว่ามันยึดติดตัวละคร หัวแตกเร็วมาก ผมไม่ทันลุ้นเลย มีของ Furious Core คือจริงๆอ่ะเวลาปกติเราหาแค่เกเฮน่าเลยด้วยซ้ำอันอื่นหรือคือแทบ มันใช้ไม่ อันอื่นมันก็คือของทั่วๆไปที่เราหาได้แต่เกเฮน่ามันหายากไง โอ้โห มาเร็วขนาดนี้ แต่ว่าอันเดียวท้วน 1% ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ โอ้โห โอเมกามอนเบรด 4 3 อะไรอีก2กล่องครับ1กล่องสุดท้าย ได้เกเฮน่าออกมาแล้วนี่เลยครับผมไอเทมซาตานโหมดแต่แบบนี้ขายไม่ได้นะครับเรามาดูกันว่า Burst Mode ที่เหลือเราจะทำอย่างไรกับมันต่อนะครับทุกคนผมแนะนำเลยว่าทุกคนต้องเตรียม Digicore มาเยอะๆนะ ทุกคนจะต้องเตรียม Digicore เอามาใช้เยอะๆเลย เพราะไอเทม Burst Mode ที่เราไม่ใช้เราจะสแกนให้หมดนะครับ มันจะได้มาเป็น Data of Overload แบบนี้นะครับ สแกนให้หมดเลย นี่นะครับผมโอ้โหเยอะมาก ตอนนี้ได้มา 50 อันพอดี แล้วผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยไป craft กันที่ ดิจิทัมมอนตัวนี้นะครับ ไปที่โหมดดิจิมอนเลยแล้วไป Evolution เราจะเอา Data of Overload ตรงนี้มา craft เป็น Cube of Overload นะครับ ในนี้จะเป็น Burst Mode เหมือนกัน มีเกเฮน่าอยู่ในนี้ด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ขายได้ด้วย นี่แหละ คือคอนเทนต์เลย แต่ว่ามันต้องแลกด้วย Digicore อันละ20ด้วยนะ แล้วก็แลกด้วย Data มา 3 อัน ทีนี้มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมจะได้ทั้งหมด 16 อันด้วยกัน craft เลย แล้วทีนี้แหละ ถ้าเกเฮน่าแตกรวยเละ บอกเลย ไป 16 อันด้วยกัน เดี๋ยวผมขอเคลียร์ช่องหน่อยได้นิดนึงได้ไหม เนี่ยผมขอเคลียร์ช่องแป๊บหนึ่งครับทุกคน พอดีโหมดขับขี่ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วก็เลยแบบ เอามันออกไปก่อน โอนิสวิง กลัวมันไม่พออ่ะ โอเมกามอนเบรดขายได้ อามาเกมอน ไทแลนด์ ไฮลินาเคิล โอ้โห Burst Mode ค่อนข้างหลากหลายมากเลย ซีด ได้มาแบบนี้จริงๆอ่ะก็สามารถเอาไปสแกนอีกรอบได้นะ คือสมมติว่าอันไหนมันขายไม่ได้อย่างเงี้ย ผมขอสแกนต่อแล้วกัน ผมก็เอาอันที่มันรู้สึกว่ามันจะขายได้บ่อยๆนะครับไทยแลนด์อย่างเงี้ยขายไม่ได้ผมว่าสแกนต่อ สแกนต่อ เอามาเกมอนน่าจะขายได้นะ แองเจิลน่าจะขายไม่ได้ ไทยแลนด์นัคเคิลน่าจะขายไม่ได้ละอ่ะ อันนี้เป็นของซาคุยามอนไม่น่าจะขายได้ละอ่ะไปต่อ ผมว่าผมเก็บโอเมกามอนเบลดไว้หน่อยอันไว้สักอันสองอันก็ยังดีนะ เก็บโอเมกามอนเบลดไว้อันนึง เผื่อมีใครจะเอาแล้วก็ โอนิสวิงเนี่ยไม่น่าจะมีหรอก กาคูรันเนี่ยไม่น่าจะมีหรอกอ่ะ ไปสุ่มกันต่อ จริงๆเมื่อกี้ขายได้หมดเลยนะ แต่แบบเราอยากรู้อีกอะ จะได้อีกเท่าไหร่ เอา Digicore ไม่พอเหรอ เดี๋ยว เห็นว่ามันใช้ Digicore ค่อนข้างเยอะนะ Digicore เรามีเก็บบ้างไหม หาแป๊บนึงนะครับทุกคน Digicore โอ้ผมไม่ได้เก็บมาในตัวนี้ละสิ งั้นจะต้องเอาไข่ดรอปมาสแกนแล้วล่ะ งั้นหาซื้อเพิ่มแป๊บหนึ่ง นะ ดิจิคอ แนวหนึ่ง ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เมื่อกี้ขาดอีกประมาณ20กว่าอันมั้ง ดีจีคอดีจีคอแถวนี้ปะ ร้านต้องอยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้ขาดประมาณ20อันปะ อ่ะ เอาเลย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 ไปดูกันนะครับ ตึ๊ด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  โอเค ฮึบ เราจะสุ่มได้อีก5ชิ้น ครั้งนี้แหละ เอาจริงแล้ว let's go อุ้ย Diamond Breaker โอ้ย2อันเลย Angel Ring Angel Ring โอ้โหโอ้ยได้ Giga Scale ของเบตาอันนี้ผมว่าผมจะใช้อยู่ นะครับDiamond Breaker เนี่ยผมว่า จำเป็นอยู่เพราะว่าเอาไว้ปลด buff สารานุกรมนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะสแกนได้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ สแกนไปหนึ่งรอบแล้วกัน อันนี้ซื้ออีก 20เห็นไหมเราฟาร์มได้ต้องเยอะจริงๆเรามีสิทธิ์ขายได้ตั้งแต่แรกเลยนะแต่ว่า พอมันเป็นตัวที่เราไม่ต้องการอะเนาะเราก็คราฟต่อ ตึ๊ดอีกอันนึง อันสุดท้ายแล้วนะ ครั้งนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้ว ว้าวตกใจนึกว่าเกเฮน่า นี่มัน Lava Mode ของลูเจนะครับเอาล่ะ สิ่งผมได้ Burstmode ขายได้คือคัดจริงๆอ่ะได้มาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าคัดกรอง มาพอสมควรว่าเอ้ยอันนี้น่าจะขายได้ดีก็เลย เอาออกเก็บมาไว้ดีกว่าโอเมกามอนเบรด Giga Scale Black Tentacle ของอามาเกมอนนะ อ่ะดีเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือผมได้เกเห็นหน้าด้วยนี่เลยครับประโยชน์ของการฟาร์มการ์ดของเกม Digimon Master Online Serve Game King แล้วก็ Steam นะครับหวังว่าทุกคนน่าจะไปขยันฟาร์มการ์ดเพื่อหามันด้วยนะเอาละวันนี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย